ดีครับเพื่อนๆชาวดราก้อนบอลลีเจนด์ทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอน การจัดทีมนะครับ เห็นหลายคนถามมาว่าจัดทีมยังไงอะไรยังไง บางคนจัดไม่เป็นนะครับ แล้วผมจะมาสอนดูแท็กตัวละครนะครับ ว่า เราจะดูยังไง บางคนจัดมั่วไปหมด วิธีดูแท็กก็มันจะมีพวกแท็กไซย่า แท็กเกิลแท็กแอนดรอย แท็กก็อดคิ แท็กไฮบริดไซย่า ประมาณนี้นะครับ ก็ วิธีการดูก็คือให้เรากดค้างไปที่ตัวละครนะครับ กดค้างเข้าไปที่ตัวละครเลย ตัวไหนก็ได้ พอเรากดค้างเข้าไป มันจะมีคำว่า show detail นี่เนี่ย กดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะมีให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา มันจะเขียนว่า character tag เห็นไหม มันจะมีแท็กไซย่า แท็ก girl แท็กทีมบาดัก อย่างนี้ นี่ วิธีการดูแท็กนะครับ ส่วนเราจะไปดู ที่ Z C ability นะครับ C ability เราก็เข้าไปอันที่3เนี่ย อันทางขวา ขวาสุดมันจะมี status แล้วก็ ability ให้เราเข้าไปที่ ability นะครับ แล้วก็มี C ability อยู่ ให้เรากดเข้าไป กดเข้าไป มันจะมีเห็นไหม มันจะมีบอกว่าบวกเปอร์เซ็นต์อะไร ส่วนนี้จะบวกแท็ก girl นะ แท็ก girl 19% แท็ก girl 19% นะครับ แล้วเราจัดทีมยังไงล่ะ วิธีการจัดยังไง ผมจะให้ดู นี่สมมติผมเอาตัวออกก่อน แบบนี้นะครับ สมมุติเราจะจัดแท็ก girl ใช่ไหม แท็ก girl เราเข้าไปที่ filter นี่ เข้าไปที่ filter นะ แล้วมันจะมีเขียนคำว่า character tag เห็นไหม character tag ถ้าเราอยากจัดทีม girl ใช่ไหม เราก็เข้าไป ที่ character tag กดเข้าไปที่ girl กดโอเค เห็นไหมครับ เข้าไปแท็ก girl มันจะมี character มาให้เราเลือกเลย เห็นไหม แล้วก็กดเข้าไป ทีมเข้าไปเลย เราจะเล่นแท็ก girl แบบไหน แต่นี่คือยังไม่ได้ แท็ก girl เราต้องดูด้วยนะว่ามันบวกหรือเปล่า แต่พวกนี้ไม่บวกนะ เพราะดาวยังน้อยอยู่ เนี่ยอย่างเช่นวาโดสเนี่ย มันต้อง6ดาวมันถึงจะบวก ให้เราดูด้วย เราจะรู้ได้ไงว่ามันบวกไม่บวก ดูง่ายๆเลย คือแสงมันจะขึ้นเห็นไหม ถ้าบวกแสงจะขึ้น ผมกดให้ดู นี่ ถ้าไม่บวกแสงจะไม่ขึ้นนะ ถ้าไม่บวกแสงจะไม่ขึ้น เห็นไหม เห็นไหม แสงไม่ขึ้น เห็นไหม เนี่ย ถ้าบวกแสงจะขึ้นแบบนี้นะครับ บวกแท็กกัน ประมาณนี้นะ เราสามารถกด auto ได้เลย กด auto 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 ทีมเราเลือกได้เลยนะ ว่าจะ auto แบบไหน สมมติเราจะเอา auto Zoom Family นะ แล้วกด edit ไป เห็นไหม มันถามว่าโอเคไหม เรากดโอเค เห็นไหม มันจะจัดมาให้เราเองเลย Zoom Family ประมาณนั้นนะ สมมติเราจะจัดทีม เราชอบทีมไหนแล้วก็เลือกทีมนั้นได้เลยนะ เนี่ยมันมีให้เลือกหมดเลย วิธีการจัดแท็ก แต่ถ้าเราไม่จัดแท็กเนี่ย เราจะไปสู้กับคนอื่นเนี่ย มันจะสู้ยาก เพราะว่ามันไม่บวก status อะไรเลย ให้เราจัดที่มันแท็กบวกกันเนี่ย มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น เราจะเล่นทีม Zoom Family หรือทีม Android อะไรเงี้ย Android เราก็จัด Android แล้วก็ auto ได้ เห็นไหมมันจะเลือกที่ดีที่สุดมาให้เราเลย นี่ อันนี้คือดีที่สุดละ ในตอนนี้นะที่ผมมีนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์กับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามเลย วันนี้สวัสดีครับ